เกียร์มันลงน้อยจ้ะ
ไม่แสดงว่าช่างเขามีปัญหาหลายคนเรื่องนี้คือมันเถียงกันมาเยอะ ไอ้คนนั้นว่างี้คนนี้ว่าอย่างนั้น อย่างผมผมคิดแบบหลักฐานพื้นบ้านอ่ะ คิดแบบพื้นๆ ก็เหมือนไอ้ช่างใหญ่อ่ะมีมีช่างใหญ่ๆคนหนึ่ง แต่ก่อนเขาใช้น้ำมันมียี่ห้อไงทุกวันนี้เลิกใช้แล้ว เออ แต่ใช้มาเกือบสามสิบปีอ่ะ ครับยี่ห้อดังๆแพงๆแต่ตอนนี้ไม่ใช้แล้ว แกรู้แล้วไงว่ามันไม่ใช่ แต่ก่อนเนี่ยถ้าใครไปพูดไปพูดเนี่ยใครจะเชื่อ เขาก็ไม่ยอมรับเลย เหมือนเรียนออนไลน์เลยใครจะนึกว่านั่งอยู่ตรงนี้เรียนตรงนี้ได้ เอาน้ำให้หน่อยท่าน น้ำมาบ้าน กล้องทำงาน
ทำทำ
ทำไป
มุมนี้แหละ
จริงมีมาตั้งนานแล้วไม่ใช่เพิ่งมี อยู่โรงงานก็ดูดี แต่โรงงานจะเป็นถังแบบถังใหญ่ ถังเนี่ยเท่า เท่าแปดลิตร
ครับ
ตัวแม่งเก็บอยู่
ผมก็ใช้ทางใหญ่
ดูแบบนี้
เครื่องแบคกัม
ครับเดียวกันเนี่ยเดียวกันละกันเดียวกัน
ไว้โครงถังอะไรเป็นแนวเชื่อม ครับ ครับก็
ดูสิ แต่ที่เขาก็ทำเกียร์ออโต้เขาก็ทำอย่างนี้หลักการเดียวกัน ดูดน้ำมันนี่ออกแล้วเอาน้ำมันใหม่ใส่เข้าไปหลักการเดียวกัน แต่เครื่องเกียร์ต้องหยุด แต่เราไม่มีเราก็ เติมเสร็จเราก็วิ่งว่ะ วิ่งสักร้อยกิโลแล้วก็ถ่ายทิ้งแค่นั้นเองเหมือนกันไม่ต่าง ง่ายดี รถใหม่อ่ะพันกิโลเขาจะให้เข้าศูนย์หนึ่งไหมวิ่งได้หนึ่งพันกิโลให้ให้กลับไปที่ศูนย์อีกรอบ ในคู่มือมีบอก ไปถึงถ่ายมันเครื่องอะไรทิ้งเลย รถใหม่นะไฟแรงนะ
ที่เด็กที่อะไรอย่างเงี้ย
เขียนในสมุดนั้นเลยในนั้น ไม่ใช่ว่า ทำอยู่ ผมบอกหลายคนไม่ค่อยเชื่อผมพลิกเครื่องเสร็จอะถ่ายน้ำมันน้ำมันทิ้งหมดแล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่หมดเลย วิ่งสักห้าร้อยโลหรือพันโลแล้วก็ถ่ายออก แต่มันก็เสี่ยงอ่ะมาช่างทำ สำคัญทำแล้วมีปัญหาไง มีปัญหาแล้วช่างก็รับไม่ได้ แต่แรงร้อยสองร้อยอ่ะแล้วมีปัญหานี่ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไร
ไอ้พวกที่ค้างท่อมาเนาะ ของเก่าที่ค้างท่อมา มาใหม่ก็ไล่มาแทน
ไป เติมน้ำมันก่อน
น้ำมันเบรกนะครับ ท่านผู้ชม
ตอนขับรถอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยมันถอดปั๊บ
เ
รถตัวเอง ไอ้หมด หมดยี่สิบห้ามีนายังขับอยู่ยังไม่รู้เรื่องเพิ่งมารู้เมื่อคืนก็บอกนอนไม่หลับเลย
ไอ้ที่เป็นขาด
เออพอเช้านี้เอาไปให้เขาตรวจแก๊ส ตรวจ
คือ
ตรวจแก๊สตรวจสภาพ
คือ
แล้วก็พรบใช่ไหม
ครับ
ในนั้นน่ะเราก็บอกว่าฝากมันต่อทะเบียนไปเลย
เขา
มันก็คิดเพิ่มแค่ร้อยสองร้อยเนาะ
ครับ
เออ ไม่เอาเดี๋ยวจ้างไอ้ไก่วิ่งไปให้ไปต่อให้โหต่อทะเบียนตั้งสี่พัน ใช่ไหม เอาแล้วจ้างเขาอีกพันหนึ่งมันไม่หนักกว่าไอ้แก๊สเลยไม่ไว้ใจ เฮ้
ก็เคยทำ
มันจะมาเอาอะไรเงินเงินของเขาลูกค้าคนอื่นเยอะแยะ เออ พอเมื่อเช้าโทรมาบอกผมว่าเสร็จสรรพที่นู่นแหละ หมดเลยตอนเย็นไปเอาทะเบียน
แค่นั้นเลย
เออ จะมาจ้างเขาอีกพันหนึ่งต่างหากให้เขาไปขนส่งโอ้
งงวะ
บ้าเปล่าวะ คิดเยอะ
เอาที่รู้เยอะก่อนต้องอย่างนั้นเนี่ย
อืม ผมเลยโอ้ยเออแล้วแต่นะ อยาก สบายใจอันไหนก็ทำ ถ้ามันรุ่นย่อยแค่ถ้ามันเธอตาม
ไม่เขานึกว่านึกว่าที่เขาทำมันดีไง
เออ แกกีตาเนี่ย ตั้งแต่รู้ว่าทะเบียนขาดนี่หูนอนไม่หลับเลยเมื่อคืนนี่นะ
พรบพรบคาแต่พวกรู้กฎหมายนี่รับไม่ได้
เอ็นชาอู้ ไปคิดเยอะขาดก็ขาดโดนก็โดน
ไม่เวลา
สมมุติว่ามันโดนเช้านี้ก็ต้องทำใจ
เวลามีปัญหาขึ้นศาลศาลถามว่าคุณรู้กฎหมายไหม คือไปไม่ถูกเข้าใจไหม
อืม
ลูกค้าผมเข้าหายหมดไล่เขาออกวันละคันแล้ว
ใส่หมวกให้มัน ทำไมอยู่ในนี้มันเขียว
ใสอะสวยเลยเนี่ยเริ่มใส
เออ
ตอนนี้เลย ใสแล้ว
อันอันอันเดิมแรกทีนี้ดำเนาะทีนี้เขียว
ครับเริ่มใสใสปิดล็อก จิ้มไปหน่อย